เกจิสายนี้ต้องเหนียวอันดับหนึ่งคนสู้เกิน 5 ล้านบาทนะครับในพิมพ์นิยมคลั่งเหลือร้ายของวัดตโนดหลวงสำหรับเกจิเมืองเพชรบุรีนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเกจิสายนี้ต้องเหนียวอันดับหนึ่งนะครับสำหรับเกจิเมืองเพชรบุรีนั่นเองเพชรบุรีเนี่ยต้องบอกว่าแต่ไหนแต่ไรเราจะได้ยินว่าเป็นเมืองคนดุนะครับแล้วก็พระเครื่องพระเหรียญต่างๆเนี่ยก็จะเน้นพุทธคุณไปทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับวันนี้ผมนำ5เกจินะครับจังหวัดเพชรบุรีมาฝากพี่ๆว่า5เกจิยอดนิยมเล่นหากันนะครับ5เหรียญมีหลวงพ่ออะไรบ้างเริ่มจากอันดับที่1ตลอดกาลนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับหรือพระสุวรรณมุนีนะครับวัดคงคารามนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2465 ต้องบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่นิยมที่สุดแล้วในจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำรุ่นแรกนะครับแยกกันอยู่2พิมพ์นะครับแบบโมมีไส้กับโมไม่มีไส้นั่นเองครับสภาพสวยๆเนี่ยปัจจุบันผมว่ามีคนสู้เกิน5ล้านบาทนะครับในพิมพ์นิยมนะท่านที่2ที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็คือ จะมีพระเครื่องที่ได้รับความนิยมหลายรุ่นนะครับตั้งแต่เหรียญรุ่น1เหรียญรุ่น2แต่ที่เห็นพูดถึงกันมากที่สุดเลยก็จะเป็นเหรียญรุ่น2นั่นเองนะครับจะสร้างเมื่อปี 2498 นะครับทำไมรุ่น2คนพูดถึงมากกว่ารุ่นแรกเพราะรูปแบบของเขาเนี่ยมีความสวยงามมากกว่านะครับและบางเหรียญเนี่ยมีการพอกคลั่งไว้ด้านหลังซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคลั่งพุทธาเขาเรียกว่าคลั่งเหลือร้ายของวัดตโนดหลวงนั่นเองนะครับเหรียญนี้จัดสร้างตั้งแต่เนื้อทองคำเงินทองแดงทองแดงสวยๆปัจจุบันผมก็ว่าใกล้ๆล้านแล้วนะ 6-7 แสนเนี่ยไม่มีใครอยากขายนะครับเนื้อเงินเนี่ยก็ต้องล้านกว่าบาทส่วนเนื้อทองคำไม่ต้องคุยเลยหลายๆล้านนะครับสำหรับเกจิท่านต่อไปนะครับจังหวัดเพชรบุรีได้แก่ หลวงพ่อแดงเนี่ยต้องบอกว่าพระเครื่องเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆของท่านเนี่ยเป็นที่นิยมเล่นหากันแทบทุกรุ่นนะครับแต่สิ่งที่เราต้องพูดถึงชัดๆเลยก็คือเหรียญรุ่นแรกนั่นเองเหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยจัดสร้างเมื่อปี 2503 นะครับจัดสร้างไว้ตั้งแต่เนื้อเงินเป็นเนื้อที่แพงที่สุดนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงปัจจุบันเนื้อเงินเนี่ยสวยๆก็สู้กันเกิน5ล้านเข้าไปแล้วนะครับส่วนเนื้อทองแดงต้องบอกว่าสวยๆเนี่ยก็ตามมาติดๆนะครับล้านกว่าบาท2ล้านปัจจุบันมีแยกบล็อกนะครับจริงๆแล้วอาจจะเป็นบล็อกเดียวกันแต่ปั๊มจนจมูกแบนลงไปนะครับเขาเรียกว่าบล็อกจมูกโด่งกับบล็อกจมูกแบนจมูกโด่งเนี่ยก็อาจจะได้รับความนิยมกว่าระดับหนึ่งนะครับในปัจจุบันอันดับที่4นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพลินนะครับหลวงพ่อเพลินเนี่ยวัดหนองไม้เหลืองนะครับจัดสร้างรุ่นแรกเหรียญที่นิยมที่สุดของท่านก็คือ 2495 นะครับเป็นเหรียญทองแดงแล้วก็ชุบกระไหล่ทองนั่นเอง เหรียญสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงกันของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เหรียญพ่อแช่มวัดนายางนั่นเองนะครับจัดสร้างไว้เมื่อปี 2473 นะครับจะมีอยู่เนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงนะครับเล่นหากันปัจจุบันเนี่ยก็เล่นหากันเรือนแสนนะครับแสนกว่าบาทเป็นไงกันบ้างครับพระเหรียญคณาจารย์จังหวัดเพชรบุรีนะครับที่เรามาคุยกันวันนี้โดนใจผู้ชมหรือเปล่านะครับถ้ามีอะไรแนะนำนะครับว่าเฮ้ยฉันก็อยู่เพชรบุรีอ่ะทำไมไม่มีองค์นั้นองค์นี้นะครับพูดคุยกันนะครับด้วยเหตุด้วยผลนะและอยากให้พูดถึงพระเครื่องในจังหวัดของพี่ๆอยู่จังหวัดไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ